เมื่อเวลา สี่นาฬิกา วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในซอยเย็นสบาย พัทยาใต้ตอ หนองปรือ บางละมุง จังหวัดชลบุรีว่าตลอดทั้งกลุ่มวัยรุ่นชาวคูเวตได้ขี่รถจักรยานยนต์วนเวียนไปมาภายในซอย พร้อมเบิ้ลท่อรถส่งเสียงดังรบกวนอย่างต่อเนื่อง ทำให้ชาวบ้านไม่ได้หลับนอน จนชาวบ้านต้องโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธร เมืองพัทยาให้เข้ามาตรวจสอบ และสามารถจับกุมรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ที่มีท่อไอเสียเสียงดังได้บางส่วน แต่หลังจากเจ้าหน้าที่เดินทางกลับ กลุ่มแว้นดังกล่าวยังคงออกมาขับขี่และส่งเสียงดังรบกวนเหมือนเดิม ทำเหมือนไม่เกรงกลัวกฎหมาย ชาวบ้านในพื้นที่ระบุว่า ปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า และยังไม่มีการแก้ไขอย่างจริงจัง ส่งผลให้บางครอบครัวตัดสินใจย้ายออกจากพื้นที่ เนื่องจากทนต่อเสียงรบกวนไม่ไหว จึงอยากฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เร่งดำเนินการแก้ปัญหาอย่างเด็ดขาด เพื่อคืนความสงบให้กับชุมชนโดยเร็วที่สุด